อย่าไปมองหาเลย คนที่ดีพร้อม มันไม่มีหรอก ขอแค่คนที่พร้อมจะทำดีกับเรา ก็พอแล้ว หวานเจี๊ยบจุ๊บๆยามเย็นๆเลยครับ ลมพัดโชยโชย อากาศเย็นเย็น ตะวันลับฟ้า นกน้อยบินกลับรัง โหยหาความรัก จูจุ๊บสักที จุกกูจุกกูจุกกู หวานเจี๊ยบจุ๊บจุ๊บยามเย็นๆเลยครับ ดูให้ชอบดูให้โดนครับ EP ที่ 1 ครับ เริ่มเดือนใหม่ครับ จัดหนักจัดเต็มครับ 200 บาทครับ ชุดใหม่ๆเลยครับ นำมาให้พี่ๆน้องๆได้แบ่งปันกันเลยครับ มาดูรายการที่ 1 กันเลยครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักครับ หลังยันครับ เนื้อเก่าๆค่ำๆเลยครับ ไม่รักไม่ได้แล้วครับ 200 บาทครับ จัดไปครับ รายการที่ 2 ครับ เป็นพระกีบบัวครับ กีบบัวเนื้อดินเก่าครับ เนื้อสวยๆเก่าๆค่ำๆเลยครับ รายการที่ 3 ครับ เป็นชินราชใบเสมาครับ เนื้อชินตะกั่วครับ น่าจะเป็นพระกุครับ หลังลายผ้าครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ ชินราชใบเสมาครับ รายการที่ 4 ครับ เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเดิมครับ เนื้ออัลปาก้าครับ สวยๆคมๆเลยครับ 200 บาทครับ ไม่ไกลเกินฝันครับ สวยๆเลยครับ รายการที่ 5 ครับ เป็นพระกิ่ง น่าจะเป็นจอมสุรินทร์ครับ เก่าๆเลยครับ เนื้อออก สำริดเลยครับ พระกิ่งจอมสุรินทร์ครับ รายการที่6ครับเป็นพระศิวลีหลวงพ่อกวยครับเนื้อดินครับ ศิวลีมหาโชคมหาลาภครับเลี่ยมเก่าเดิมๆเลยครับ รายการที่7ครับเป็นพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ครับ ชำรุดครับ สวยๆเก่าๆเลยครับเนื้อแตกลายงาครับ รายการที่8ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่9ครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินครับ ใต้ฐานอุดกิ่งครับ ต่อโค้ดวจครับ เลี่ยมกรอบเก่าๆเลยครับ เนื้ออันปาก้าครับ รายการที่10ครับ เป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันครับ รายการที่11ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อไปครับ ที่ระลึก2478ครับ น่าจะ76ครับ หล่อโบราณพิมพ์ชาวบ้านครับ รายการที่12ครับเป็นเหรียญหันข้างหลวงพ่อแพรครับหลังยันครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับ เหรียญรุ่น M16 ครับ มี2เหรียญครับ เหรียญที่2ครับน่าจะเป็นเปียกทองคำครับอายุ94ปีครับ หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองครับ รายการที่13ครับเป็นปิดตาครับ ปิดตาเนื้อผงคุกลักหลังยันครับ น่าจะเป็นหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนครับ ปิดตาเนื้อผงคุกลัก ปิดทองครับ รายการที่14ครับเป็นปิดตาเนื้อโลหะเก่าครับ เนื้อเก่าๆแล้วครับเนื้อโลหะ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ น่าจะเป็นสายใต้ครับ ปิดตาเนื้อโลหะหลังยันครับ รายการที่15ครับเป็นพระปิดตาครับ ปิดตาหลังยันครับหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่16ก็เป็นพระสมเด็จฐานคู่ครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ เก่าๆแห้งๆมันๆเลยครับ รายการที่17ครับเป็นพระสมเด็จบางขุนพรหมครับ เลี่ยมกรอบพร้อมบูชาเลยครับ รายการที่18ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณเปียกทองคำครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่19ครับเป็นหล่อโบราณ หลวงพ่อเงินครับ น่าจะออกวัดทุ่งน้อยครับ หล่อโบราณเนื้อเก่าๆเลยครับ หล่อโบราณเนื้อทองผสมเก่าครับ รายการที่20ครับ เป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับด้านหลังโรยแร่ครับ ปิดทองเก่าครับ หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดครับ รายการที่21ครับ เป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ วัดห้วยเขนครับ หล่อโบราณเนื้อโลหะเก่าครับ รายการที่22ครับเป็นหล่อโบราณ พ่อท่านคล้ายครับ ใต้ฐานตอกโค้ดตัวอุครับเนื้อเก่าๆเลยครับ รายการที่23ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่24ครับ เป็นปิดตาพิมพ์ปั้นครับ พิมพ์ปั้นลอยองค์ครับน่าจะเป็นเนื้อผงชานหมากครับ เนื้อสีสวยเก่าๆเลยครับปิดตามหาอุดครับ ฟันแทงไม่เข้าครับแทงแล้วแทงอีกก็ไม่เข้าครับ กอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่ครับ รายการที่25ครับน่าจะเป็นพระคงลำพูนครับ เนื้อดินเก่าครับ เนื้อเก่าๆมันๆเลยครับ รายการที่26ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์เบ้าทุบครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่27ครับ เป็นสาลิกาครับ สาลิกาคู่ไม้แกะเก่าครับ ด้านหลังจานยันทั้งองค์เลยครับ สาลิกามหาเสน่ห์ครับกรอบแตกลายงาเลยครับ เก่าไม่เก่าครับ รายการที่28ครับ เป็นพระสมเด็จครับ ด้านหลังปั๊มตายางครับ สมเด็จ9ชั้นครับ รายการที่29ครับเป็นพระศิวลีครับ ศิวลีสะพายย่ามครับน่าจะเป็นหลวงพ่อกวยครับ เมตตาค้าขายร่ำรวยครับ คงกระพันชาตรีครับแคล้วคลาดปลอดภัยครับ เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่30ครับ เป็นพระกิ่งคลองตะเคียนครับ ลงรักปิดทองเก่าครับ200 บาทก็เสียวได้ครับ รายการที่31ครับเป็นพระสมเด็จวัดเกตชัยโยครับ สวยทุกมุมสวยทุกองศาครับ เก่าเก่าครับ รายการที่32ครับเป็นพระสมเด็จแกะครับ สมเด็จแกะเก่าครับ รายการที่33ครับเป็นปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ครับ สวยๆคมๆเลยครับ200 บาทครับ ไม่รักแล้วจะเสียใจครับ รายการที่34ครับเป็นพระสมเด็จครับ ด้านหลังปั๊มรูปเหมือนครับน่าจะเป็นพัดยศครับ หลังยันหลวงพ่อมุ้ยครับ รุ่น2ครับ ใต้ฐานเขียนเลข2ครับ หลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ครับ สุพรรณบุรีครับ รายการที่35ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ น่าจะเป็นรุ่นปืนแตกครับ ปืนแตกเสียนบาทครับ สวยๆเก่าๆเลยครับ รายการที่36ครับเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่37ครับ องค์นี้สวยครับหล่อโบราณ หลวงพ่อเงินครับ น่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตาครับ รายการที่38ครับเป็นพระปิดตา เนื้อผงคุกลักหลังแบบครับ น่าจะเป็นหลวงพ่อแก้วครับ วัดเครือวันครับมี2องค์ครับ ปิดตาหลังแบบครับ เนื้อผงคุกลักเก่าครับ รายการที่39ครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมครับ รายการที่40ครับ เป็นพระคงลำพูนครับ เนื้อดินเก่าครับ น่าจะลงรักครับ เนื้อดินลงรักเก่าครับ รายการที่41ครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปครับ ที่ระลึก2478ครับ เหรียญหล่อรูปเสมาครับ รายการที่42ครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับด้านหลังโรยแร่กายสิทธิ์ครับ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านกากยายักษ์ครับน่าจะเป็นพิมพ์ชลูดครับ หรือจะเป็นพิมพ์พระรอดครับ ดูให้ชอบดูให้โดนใจครับ200 บาทหวานเจี๊ยบครับ รายการที่44ครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยครับ หลังยันครับ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามครับ น่าจะเป็นเนื้ออัลปาก้าครับ รายการที่44ครับเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านครับด้านหลังโรยแร่ครับ รายการที่45ครับเป็นพระขุนแผนพายคู่ครับ ขุนแผนพายคู่มหาเสน่ห์ครับ หญิงรักหญิงหลงครับชายเห็นชายงง ร่ำให้ควรหา ร้องให้มาหาหนู ขอจูจุ๊บสักที จุกกูจุกกูจุกกู มาดูถาดที่2กันบ้างครับ พิเศษครับแบ่งปันครับ แบ่งปันยามเย็นๆครับ รายการที่1ครับ เป็นหลวงพ่อเงินครับจอบเล็กครับพิมพ์สองหน้าครับ เก่าๆเลยครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานครับ รายการที่2ครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดครับ หลังพระอาจารย์ทิมครับปี08ครับ รายการที่3ครับเป็นเหรียญหันข้างอาจารย์ฟั่นครับ รุ่น2ครับ วัดบ้านนาหัวช้างครับสกลนครครับ สวยๆเก่าๆเลยครับสภาพใช้ครับ เหรียญอาจารย์ฟั่นรุ่น2ครับ สวยคลาสสิกครับ รายการที่4ครับเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อทวดครับ หลังพระอาจารย์ทิมครับ รายการที่5ครับเป็นพระสมเด็จครับ เก่าไม่ทราบที่ครับ เนื้อเก่าๆเลยครับ สมเด็จปี09หรือเปล่าครับ รายการสุดท้ายครับท้ายสุดครับ เป็นสมเด็จวัดใหม่ อมตะรส บางขุนพรหมครับ ปี 2509 ครับ สมเด็จพุทธาจารย์โตครับ งานผูกพัทธสีมาครับ และสร้างพระผง เนื้อสวยๆเก่าๆเลยครับ ปี 09 ครับ แท้หรือเปล่าครับ หลังปั๊มรูปเจดีย์ครับ มีรอยปูไต่ด้วยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ที่พระเครื่องมหาชนครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับ พูดไม่ค่อยเก่งครับ แต่รักหมดใจครับ ขอบคุณครับ